สัญญาณที่ออกจากพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคบรรหารเนี่ย ไม่ได้ออกมาจากตัวหัวหน้าพรรคหรือแกนนำพรรคแต่เป็นสัญญาณที่ส่งออกมา จากผู้คุ้มครองพรรคนายพลดอเด็ก ดังนั้นจึงไม่ห่วงครับไม่ว่าจะเป็นรวมไทยสร้างชาติหรือพลังประชารัฐ แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจน และถือว่าเป็นสัญญาณที่บิ๊กแมวตกใจก็คือสัญญาณจากพรรคชาติไทยพัฒนา ไม่ได้ออกจากตัวของหัวหน้าพรรค แต่ออกจากผู้คุ้มครองพรรค ฟังไว้ครับ สัญญาณที่ออกจากพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคบรรหารเนี่ย ไม่ได้ออกมาจากตัวหัวหน้าพรรคหรือแกนนำพรรคแต่เป็นสัญญาณที่ส่งออกมา จากผู้คุ้มครองพรรค นายพลดอเด็ก ตำแหน่งใหญ่มากวันนี้ เป็นผู้คุ้มครองพรรค ชาติไทยพัฒนาอยู่เพราะเป็นดองกัน ดองกับ เจ้าของพรรคชาติไทยพัฒนานี่แหละ สัญญาณที่ส่งออกมาก็คือ ไม่หนุนอุ๊งอิ๊ง เป็นนายกรัฐมนตรี ผู้คุ้มครองพรรคส่งสัญญาณออกมาแล้ว ว่าไม่หนุนอุ๊งอิ๊ง เป็นนายก ความลับไม่มีในโลกครับเมื่อสัญญาณส่งออกมาอย่างนี้สัญญาณนี้มันก็ไปถึงภูมิใจไทยด้วย เพราะภูมิใจไทยก็ อาศัยบารมีของเขาเหมือนกัน เมื่อเขาบอกว่า ชาติไทยพัฒนาไม่หนุนอุ๊งอิ๊ง ภูมิใจไทยก็ ออกอาการเดียวกันก็ไม่หนุนอุ๊งอิ๊ง รวมไทยสร้างชาติก็ไม่หนุนอุ๊งอิ๊ง พลังประชารัฐก็ไม่หนุนอุ๊งอิ๊ง นี่คือแรงต้านที่เกิดขึ้นจากพรรคร่วมรัฐบาลทำให้บิ๊กแมวรู้ว่าเกมที่ตัวเองวางนะ เริ่มไม่เป็นไปตามที่ตนเอง control อีกแล้ว เริ่มผิดคาดแล้ว ไม่ได้เป็นอย่างที่ตัวเองคาดไว้ เมื่อกลับมาดูฝั่งเศรษฐาทวีสิน ข่าวที่นายเศรษฐาทวีสินไปพบกับรองนายกอดีตรองนายกวิษณุเครืองาม หลายคนบอกว่าไปเช็คสัญญาณ หลายคนบอกว่าไปปรึกษาเรื่องการต่อสู้คดี แต่เบื้องลึก ของเหตุที่ ต้องการไปพบและเข้าพบ ที่บ้านของ อดีตรองนายกวิษณุเครืองามซึ่ง ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาท่านพูดเองนี่ว่าไปพบที่บ้านและท่านขอไม่พูดเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างท่าน กับ อดีตรองนายกวิษณุ เป้าที่อยู่ภายใต้จิตใจของเศรษฐาก็คือหาทางรอด วันนี้เศรษฐาทวีสินไม่เชื่อทักษิณ ในกรณีนี้ และ ภูมิปัญญาแบบ นอร์มอลที่สุดธรรมดาที่สุดก็รู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ บิ๊กแมวเป็นคนทำให้มันมีปัญหาเกิดขึ้น ไม่ใช่ฝั่งของลุงไปทำให้มีปัญหาแต่บิ๊กแมวเป็นคนสร้างปัญหาเป็นคนสร้างเงื่อนไขให้ฝั่งลุงมาปลดเศรษฐา เศรษฐาก็ต้องรู้สิครับว่า เชื่อใจคนอย่างบิ๊กแมวไม่ได้แล้ว ปากหวานก้นเปรี้ยว ต่อหน้ามาพับลับหลังมาโก มือที่จับกัน อยู่ต่อหน้ามืออีกข้างถือมีดไว้จะเสียบเมื่อไหร่ก็ได้ เศรษฐาถือว่าบิ๊กแมวและอุ๊งอิ๊งเป็นหอกข้างแคร่ ที่ทิ่มแทงตัวเองในเรื่องนี้ ดังนั้นการไปดิวเองการไปเชื่อมเอง กับคนที่จะทำให้รอด ซึ่ง จะทำได้หรือไม่ไม่รู้ แต่เมื่อนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี เชื่อว่าอดีตรองนายกวิษณุคือทางรอดของเขาเขาจึงไปที่นั่น เขาจึงไปขอให้หาทางที่จะช่วยให้เขารอดเพราะเขาไม่เชื่อว่า บิ๊กแมวจะทำให้เขารอด นี่คือสถานการณ์ทางการเมืองที่ชี้ให้เห็นว่ามันไม่ได้เป็นไปตามที่บิ๊กแมวกำหนดเสียแล้ว เส้นทางการเป็นนายกรัฐมนตรีของอุ๊งอิ๊ง ไม่ได้เดินด้วยกลีบกุหลาบไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ และทางเลือกที่สองที่สำรองไว้ที่บิ๊กแมวคิดว่า เป็นของตาย หากภูมิใจไทย ชาติไทยพัฒนาพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ ถูก ผู้คุ้มครองพรรค ทั้งสี่พรรคส่งสัญญาณว่าไม่ให้หนุนอุ๊งอิ๊งเป็นนายก ทางสำรองไว้นั่นคือจะต้องร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกล วันนี้หัวหน้าพรรคชัยธวัฒน์ก็ออกมาปฏิเสธ หัวหน้าพรรคก้าวไกลออกมาปฏิเสธและยืนยัน อย่างเต็มปากเต็มคำว่า หากนายกรัฐมนตรีเศรษฐา หลุดจากตำแหน่ง พรรคก้าวไกลจะไม่เข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งครับบิ๊กแมว หากนายเศรษฐาทวีสิน ถูกคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ให้หลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ทางสำรองที่จะไปจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลที่ ยังไม่รู้ว่าจะถูกยุบเมื่อไหร่ หรือพรรคใหม่ที่จะถูกตั้งขึ้นมาเมื่อ หัวหน้าพรรคชัยธวัฒน์ก็คือผู้คุมกฎของพรรค อนาคตใหม่ก้าวไกลไปจนถึงพรรคที่จะตั้งขึ้นในอนาคต เขายืนยันว่าจะไม่เข้าร่วม รัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย ทางสำรองก็ ถูก ตัดขาด ถูกปิดประตู ไม่มีทางสำรองทางนี้แล้วก็เหลือทางเดียวนั่นคือกลุ่มพรรคร่วมรัฐบาลเดิม ดังนั้นเรามาดูกันว่าจุดชี้ขาด ที่สงครามระหว่างบิ๊กแมว รบกับลุงนี่ใครจะชนะ ใครจะแพ้ จุดชี้ขาด คือตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสิน ถ้านายเศรษฐาทวีสิน ไม่หลุดจากตำแหน่ง บิ๊กแมวก็ไม่แพ้ แต่ก็ไม่ชนะเสมอตัว ถ้านายเศรษฐาทวีสิน หลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ก็ถือว่าบิ๊กแมว แพ้อย่างราบคาบ โอกาสที่อุ๊งอิ๊งจะได้รับการสนับสนุนขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น แทบมองไม่เห็นเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะอยากขนาดไหน ก็ขึ้นไม่ได้ เพราะขณะนี้ สิ่งที่มันอ่อนไหวที่สุดในพรรคเพื่อไทยก็คือ หากนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินหลุดจากตำแหน่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาในพรรคเพื่อไทยคือพรรคเพื่อไทยแตก ย้ำอีกครั้งหนึ่ง หากนายเศรษฐาทวีสิน หลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมา ในทันทีทันใดภายในไม่เกินหนึ่งสัปดาห์หลังจากนั้นก็คือ พรรคเพื่อไทยแตก สิ่งที่พรรคเพื่อไทยแตกมันระบุชัดมันเห็นชัด จากกรณีที่ ท่านบิ๊กแมวเนี่ย ท่านกำลังสร้างกลุ่มของท่านเข้าไปทำลายกลุ่มอื่นในพรรคเพื่อไทย กลุ่มของท่านก็คือเพื่อนของท่าน เพื่อนของท่านไม่ว่าจะเป็นเสี่ยเพ้ง ไม่ว่าจะเป็นยุทธตู้เย็น ไม่ว่าจะเป็นสุเมธ ท่านเอาคนกลุ่มนี้เข้ามาเพื่อจะให้ไปคุม มีอำนาจเหนือบ้านใหญ่คนเหล่านี้ทำตัวเป็นรัฐมนโทบางคนทำตัวเป็นรัฐมนเอก เสี่ยเพ่งยุทธตู้เย็นสุเมธ แล้วก็จะมีอีกหลายท่านกำลังแพ็กกันเข้ามา นี่คือสิ่งที่คนที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยเขารับไม่ได้ นอกจากบิ๊กแมวเป็นผู้นำสูงสุดแล้วยังมีการตั้งคนเหล่านี้มาเป็นรัฐมนตรี เป็นเป็นรัฐมนโทมาเป็นรัฐมนเอก ควบคุมรัฐมนตรีทั้งหลายนี่ นี่คือสาเหตุที่ทำให้เพื่อไทยแตก วันนี้พวกสสพรรคเพื่อไทยทั้งหลายแหล่ที่ส่งสัญญาณหาผมเนี่ย พูดกันเป็นเสียงเดียวกัน พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พรรคเพื่อไทย อย่าเพิ่งไปพูดถึงการดูแลพี่น้องประชาชนเลย ให้มาพูดถึงการดูแลสมาชิกพรรคและสสในพรรคก่อนว่าวันนี้สสในพรรคและสมาชิกพรรคอยู่ในสภาพอะไร อย่าไปพูดถึงการดูแลพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเลย ดูสภาพสสในพรรคตัวเองก่อน ดูสภาพสมาชิกในพรรคตัวเองก่อน มันตกอยู่ในสภาพอะไรแบบนี้ นี่คือสิ่งที่เขาสะท้อนมา บอกว่าให้ช่วยพูดให้บิ๊กแมวฟังหน่อยว่าวันนี้อย่าไปบอกว่าจะดูแลประเทศชาติและประชาชนยังไงให้บอกก่อนว่าจะดูแลสมาชิกพรรคและสสของพรรคเพื่อไทยยังไง นี่คือสิ่งที่เขาต้องการ